แต่ก็โดนใบแดงเพราะเจตนาซื้อขาย โอ ซี หรือซื้อขาย โอ ซี เนี่ยแหละพี่แล้วมันก็
อ่า
ไม่ไอคนที่ยังอยู่ก็ไม่เข้ามารับอะไรเลยอะพี่ผมต้องมาแบบ
เออเออ
รับเรื่องเนี้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยเว้ย
เออ ค่อยๆพูดค่อยๆพูดใจเย็นไหม
เออเนี่ยเดี๋ยวไปคุยหน้าทีซีเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆแก้กันไปทีละเปลาะทีละเปลาะก็ได้
โอเคพี่
เรื่องอื่น ป่วยไง ที่แอดมินอยู่ไหนวะเนี่ย
ดีครับ
หนี้เลยพี่ไม่ถ้าถามทีซีแล้วทีซีบอกไม่มีเคยมาไม่มีใครเคยมาจ่ายหนี้เลย แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ามีหนี้ในวันเนี้ย
อืม
นั่นแหละพี่
แล้วไข่หวานว่าไงไข่หวานก็ยังไม่ได้พูดอะไรใช่ปะ
ก็ก็ตามที่คือเขาบอกว่าเดี๋ยวรอติดติดตามเรื่องไอ้นี่พี่รอติดตามเรื่องที่ว่าเอ่อ เคลียร์ทีซีอะไรประมาณเนี้ยครับพี่คือผมแบบไม่เข้าใจอ่ะมันไปติดหนี้เจเขาบอกว่าติดหนี้ เจ เค ติดหนี้ทีซีอีกอ่ะแปดสิบรวมรวมแปดสิบล้านนะพี่ให้ผมคนเดียวไปไปจ่ายให้เหรอ ผมแบบเฮ้ยพี่เห็นเห็นค่าผมบ้างปะเนี่ย คือไอ้แค่แบบเข้า
ไอตัวที่ไปกู้ไปอะไรมานี่ก็คือไม่อยู่แล้วใช่ปะก็
ใช่ก็โดนใบไปแล้วพี่ใช่คือผมอ่ะคือผมพูดตรงๆนะผมไปที่สมทบมาผมพูดตรงๆเลยว่าผมอ่ะตอนแรกก็ให้ใจแก๊งนะแต่พอเสร็จแล้วเจอเรื่องซื้อขาย
อืม
หวัดดีครับลุง
โอซีเอารูป โอ ซี ผมไปหลุดอะไรอย่างเงี้ย แบบผมตัดใจแล้วอะแค่แบบอดทนอยู่เพื่อได้ไวรัสไวรัสประชาชนอะพี่พอเสร็จแล้วแม่งแบบ มาทำกับผมเงี้ยแล้วคืออะไรอีกต่างๆนานาพี่แบบ คือจะออกแก๊ง ก็ให้เขาเสนอมาว่า ถ้าไม่รีใบเอ้ยไม่รีตัวก็เอาเทปปากหลามให้ให้คนในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยพี่ ผมไม่รู้จะยังไงแล้วอะพี่มันมันแบบ ไม่รู้อะพี่มัน พูดไม่ออกว่ะพี่
แล้วตอนนี้ติดต่อพวกพวกคนนั้นคนที่ยังอยู่ได้ปะ
แล้วแปดสิบล้านเนี่ย ไม่ได้เลยพี่ติดต่อไม่ได้เลยผม
ไอ้เหี้ยนี่ต้องขายไตแล้วอะ
ไม่ได้เลยพี่ไม่มีใครติดต่อได้เลยพี่เพราะว่า
ต้องขายไตอะ
ส่วนไอคนที่โพสต์รับไอที่โพสต์รับว่าบีเอ็มรับคนเข้าแก๊งคือ
เพราะว่า ก็เป็นคนที่
อันนี้นครบาล
ก็เป็นคน
ไม่ใช่คนที่อยู่ในแก๊ง
เลย
ปั่นๆเป็นคนที่อยู่ในแก๊งก็นั่นแหละพี่แต่ว่าเขาผมจะไม่รู้เบอร์เขาไงพี่เอาเบอร์คนอื่นมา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 ใส่เนี่ย นั่นแหละพี่
โพสต์หายไปแล้ว
ตัวคนเดียวผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยผมตัวคนเดียวเลยนะไม่ ไม่รู้จะแบบจะแก้ยังไงเพราะว่าผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยผมมีแค่ความขยันอย่างเดียวเว้ยพี่
ดีครับ
เพราะมาอาทิตย์เดียวผมก็ได้ปากหลามแล้วอะแต่ว่าพอพอ <coughs> พอได้ปากหลามแล้วจะเอาปากหลามผมไปอีกแล้วอะ ก็คือเหมือนแค่มาฟาร์มส่งเงินแก๊งแล้วก็ถ้าจะออกตอนไหนก็ออกทนได้อยู่ทนได้ก็อยู่ อะไรอย่างเงี้ยพี่
ป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวลองไปคุยหน้าทีซีกัน
ได้ครับพี่ได้ครับ
เอิร์ธไปด้วยกันปะ
ไปพี่ไป
เอิร์ธเองว่าใช่ปะ
ใช่ ผมว่าใช่พี่
ใครใครอะพี่
ลุงแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวลุงลุงแม็กเหรอครับ
เอาจริงตอนแรกผมไม่คิดว่าเป็นลุงเว้ยจนลุงเดินขึ้นมาผมเท่านั้นแหละมั่นใจเลย
อันนี้มึงโดนอะไรกันเนี่ย
ไอ้นี่ลุงน้องน้องเขาจะมาเข้าแก๊งผมน้องเขาเป็นสมทบแล้วเหมือนเขามาจะมากับ BM ไงแล้วเหมือน BM เขาไปไปเป็นหนี้อ่ะแล้วน้องเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
บี เอ็ม ใครอ่ะ
เออแบ็กมูนอะลุง
แบ็คแบ็คมูนครับพี่
อ่า
เออแล้วน้องเขาแบบจะออกแก๊งก็คือออกไม่ได้ เพราะว่ามีแก๊งติดหนี้อยู่ในนามแก๊งอะแปดสิบล้านเนี่ย
โอ้โห
คือแบบผมก็ไม่ได้เป็นคนก่อพี่
เด้อก็ก็สุก็จริงนะแล้วทำไม
ใช่พี่แล้วแล้วคือคือติดหนี้แล้วแบบคือคนโดนคนที่ทำหนี้ไว้มันโดนใบแดงอะพี่
มึงต้องติดหนี้ เออ
แบบก็โดนใบแดงเพราะเจตนาซื้อขาย โอ ซี หรือซื้อขาย โอ ซี เนี่ยแหละพี่แล้วมันก็ไม่ไอคนที่ยังอยู่ก็ไม่เข้ามารับอะไรเลยอะพี่ผมต้องมาแบบรับเรื่องเนี้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยเว้ย
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดใจเย็นไหม
เออเนี่ยเดี๋ยวไปคุยหน้าทีซีเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยๆแก้กันไปทีละเปลาะทีละเปลาะก็ได้
เมื่อเมื่อกี้ติดทีซีเรียกเรานะพี่พี่อิน ทีซีเรียกเรา
เรียกพี่
เอ้าไอ้เหี้ยอย่าบอกนะพอดีพอดี
มึงจ้างกูล้านหนึ่งไหมล่ะเดี๋ยวกูช่วยเคลียร์หนึ่งหนึ่ง
ผมไม่มีตังค์เลยพี่
ไม่มีตังค์
ผมไม่มีตังค์เลยครับลุง
มึงดูเด็กกูคือทหารรับจ้างนะเนี่ย
โอ้ครับลุง
ช่วยเคลียร์ทุกปัญหา
ครับลุง
ว่าแต่มึงมีโทรศัพท์ไหมขอโทรศัพท์เลยดิ
ได้ได้ครับลุง
หนึ่งหนึ่งสองสี่
เลขอะไร นี่ครับลุง
มันมาจากใคร
ใช่ชื่ออะไรครับ
ได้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 
ทีนี้ครับผมขอรีรอนหน่อยได้ไหมจะ
อ่าอ่าอ่างั้นเดี๋ยวให้แบ็คมูนไปก่อนใช่ไหมมินอ่าแบ็คมูนไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงประกาศเรียก
ไอ้นี่ป่ะไอ้แก๊งไอ้แก๊งติดหนี้เนี่ยใช่ป่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ป่ะแก๊งนี้ป่ะแก๊งติดหนี้เนี่ยใช่ไหมไอ้หนุ่ม
แก๊งไหนพี่
แบ็คมูนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่มึงติดหนี้แปดสิบล้านป่ะ
ใช่ครับ
รออะไรอ่ะลุง
เอาแล้วสรุปเอาแล้วสรุปไอ้คนสร้างหนี้มันไปไหนอ่ะโดนใบแดงแล้วทีนี้ทีซีต้องมาไล่เก็บไก่พวกนี้แทนเหรอ
ไปหมดเลยอะรออะไรอ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อผมโดนกันหมดเลยครับ
อ๋อ แล้วทำแก๊งต่อไหมเนี่ย
ลำไปหน่อย
น่าจะไม่ทำนะครับลุง
อ๋อ
ดูดูแบบ
บอกแล้วโจอย่าลำเยอะ
มึงเป็นลำอ่ะโดนเลยเห็นไหม
ลำลิเกยังไงพี่
สองล้าน
เออ
จุกจุกเลย
ไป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 
ไม่ได้อีโมสองเอ้ยคนไทยก็พูดอะไรก็ไม่รู้
เรียกเรื่องอะไรวะเนี่ย
ไปไปคุย
ใครคุยอะ กูอีกปะเนี่ย
มาเดี๋ยวกูคุยให้มามามาไหนมาเรื่องไหน
ว่าครับเลส
กูคุยให้ ไม่ครับเลส
รอรอทีซีมาครับรอทีซี
ไม่ไม่ใช่ลุงลุงไม่ใช่ลุง
นี่ไงกูคือทหารรับจ้างมึงจ้างกูมาแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวคุยแทนให้เดี๋ยวกูรับงานหมดเลยตอนเนี้ยแก๊งกูมันตีกันอยู่มันเอาสล็อตกูแบบว่าเหงาจัดอะมันไม่เอากูเข้าไปอยู่
แล้วลุงไม่ไปตีกับเขาหรอครับลุง
ก็มันเอาไม่เอากูเข้าไปอยู่ในนั้นไหนเหี้ยเหมือนโดนทีมหัวส่งอะไอ้สัตว์
โอ้
เนี่ยต้องมารับงานเนี่ย
มารับด้วยครับ
พี ไอ ไปไหนอ่ะ
ฮะอันนี้อันนี้ผมต้องไปเข้าไปคุยข้างในป่ะหรือหรืออะไรป่ะ งงละ
พี่สองคนเนี่ย
ครับ
พี่อะไรพี่กัด พี่
เดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ก่อนนะครับพอดีเมื่อวานอ่ะมี รถ อาร์ แปด ครับคันที่เล่น story กับผมอ่ะรถนครบาลอ่ะ มาแทงผมหน้าบ้านหลังจบครับ
กี่กี่ใบดีครับกี่ใบ
ลุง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 
ลุงลุงลุงเดี๋ยว
ลุงใจเย็นลุง
ให้ฝั่งผมเล่าเหตุการณ์ก่อนครับผมเล่าว่าโดนอะไร
เขาขับมาหน้าบ้านแล้วบอกว่าแก๊งเราไปชนเขาเขาบอกผมผมไม่รู้ใครชน เขาก็แทงเลย
อ่ะโชว์ดิต้นไม้โชว์ดิอ่ะมึงโชว์ดิอ่ะ มึงโชว์ดิ
ถึงว่าแก๊งแก๊งไหนครับ
เอ่อมันมันเป็นรถ R R แปด ครับ รถ อาร์ แปด ที่ story ผมล่าสุดเมื่อวานเลยครับคันนั้นนะ คันเมื่อวานที่อยู่นครบาลครับ
ก็คือมีรถ อาร์ แปด ขับมาหน้าบ้านคุณ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ลงมาแทงเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่ะประมาณกี่โมงครับ
หลังจบเลยครับหลังจบเลย
อ่าแล้ว
ทีแรกเข้ามาเติมน้ำมัน
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นนครบาลครับ
รถคันนี้อ่ะนครบาลใช้เป็น story ครับ
อันนี้ขอถ่ายเงี้ยขอขอทราบเวลาหน่อยได้ไหมครับขอทราบเวลาหน่อย
ประมาณตีสามครับตีสาม
ไม่ต่อให้มันพูดปากเปล่ามันไม่มีหลักฐานมันก็นี่ไม่ได้หรือเปล่าไอ้สม มันต้องมีรูปมีอะไรเปล่า มันมีรูปมีอะไรเปล่า
ถ้าเป็น อาร์ แปด คันนั้นนะครับเขาออกสล็อตไปตั้งแต่ตีสองสี่สิบแล้วครับโดยประมาณ ยังไม่ถึงตีสามครับก็คือจบจบเรียกหน้าทีซีเสร็จปุ๊บเขาก็ไปออกสล็อตเลยครับ
อันนี้มั่นใจใช่ไหมครับว่าเขาออกสล็อตจริง
มั่นใจ
ใช่ครับใช่ครับมั่นใจครับ
ผมเป็นคนยืนยันออกนี่ครับมั่นใจครับ
เนี่ยครับคนยืนยันออกอยู่นี่เลย
ทีซีครับงั้นผมไล่กระทืบคนที่มาแทงผมได้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาออกออกจากสล็อตนครบาลไปแล้ว
ได้ดิเต็มที่ดิ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับนครบาลขอบคุณมากครับ
ครับครับไม่ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ครับผม
ขอบคุณครับทีซีขอบคุณครับ
เรา
ขอถ่ายรูปด้วยเดี๋ยว
เราเรื่องของเราต่อ
ไม่เอาเรื่องไอ้เฮียนี้ดิไอ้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 สมไอ้สมคุยเรื่องไอ้เฮียนี้ก่อนดิเนี่ยมันเป็นไอ้แก๊ง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกเรียกแก๊งเข้ามาคุยครับ
อ่ะเรียกมาดิเรียกมาดิ มึงเรียกมาดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเรียกมาแล้วให้กลับไปแล้วอะ
คือลุงครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบ มัน คือมันเป็นเรื่องภายนอกครับลุงที่มันมาแซะผมอะไรเงี้ยครับลุง
เดี๋ยวเรื่องภายนอก
เรื่องภายนอกมันไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยวมึงเอาข้างในดิ
เรื่องภายนอกไว้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเคครับลุงโอเค
เรื่องภายนอกอันนั้นมันส่วนตัวว่ากูยุ่งไม่ได้เอาเรื่องภายในเนี่ย
ครับ โอครับได้ได้ครับลุง โอเคครับต้องยังไงบ้างครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยทีซีมึงเรียกมาดิไอไอแก๊งนี่แปดสิบล้านเนี่ย
เอ่อเหมือนกับว่าแบงค์มูนน่าจะมีการคุยกับพี่โนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าวันที่สิบจะมีการยื่นยุบแก๊งไว้ ใช่ไหม
อ่า
แบงค์มูล
ไม่แต่ว่ามันเป็นหนี้แปดสิบล้านไง
ก็อันนี้เดี๋ยวต้องรอพี่โนก่อนเพราะว่าพี่โนไปสัญญาอะไรกับเขาไว้สักอย่างหนึ่ง
ไม่พี่โนแล้วพี่โนบอกว่าอะไรอะรู้ไหมมีใครรู้ไหม
พี่โนบอกว่าเขาล่าสุดนะครับที่ได้ได้รับมาก็คือเขาจะจัดการหนี้จัดการหนี้ให้แต่ไม่แน่ใจต้องรอคุยกันอีกทีนึง
อ่าจัดการ
แต่เห็นเขานัดวันที่สิบใช่ไหม
ก็คือเขาจะจ่ายใช่ไหม
คิดว่าน่าจะต้องจัดการว่ายังไง คนที่เหลือจะต้อง แบ่งกันยังไงหรืออะไรยังไงนั่นแหละครับ
ไม่ถ้ามึงมึงให้มึงให้ทางเลือกเขาไปเดทในเมื่อแบบว่าไอ้พวกนั้นมันโดนแบนไปหมดแล้วนี่แล้วอยู่ดีไอ้พวกนี้มันหนี้แปดสิบล้าน
ต้องดูก่อน
ของมึงเป็นทีซีก็ไม่อยากให้แก๊งยุบอย่างเงี้ยมึงก็ให้เขาทำต่อแล้วยกหนี้ให้เขาดิอย่างนี้ก็ได้วะทางเลือกอีกทางหนึ่งอะ
จริงๆจะต้องเดี๋ยวต้องเรียกมาคุยก่อนตอนแรกคิดว่าเขาจะไปต่อหรือว่าเขาจะแยก
หนึ่งสองสี่
ไม่ไม่มีเลยครับลุง
อาหารเลยไอ้สม
คือยังไงอ่าพี่พี่รู้ป่ะมันมันทำต่อไม่ได้
โดนัทโดนัท
เชื่อผมดิ ใช่ป่ะพี่อืมโอเคโอเค อืม
ไอ้สมมานี่หน่อยเด
อยู่ตรงสนามหญ้า
อย่าเรียกมันมาปะล่ะ
เอ้ยมึงตอนเนี้ยมันมี ครอบครัวเยอะปะ
ตอนนี้มีครอบครัวค่อนข้างเยอะครับตอนนี้กำลังเหมือนกับว่าเขาจัดการเรื่องการลงทะเบียนครอบครัวอยู่ครับ
อ่าอ่าอ่าบอกให้มันรีบทำเดี๋ยวแล้วก็เอามันมาอยู่ภายใต้ของทีซีให้หมดเลยครอบครัว
ได้ครับ
เออแล้วก็
คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆแล้ว
ใช่แล้วก็เปิดเปิดบ้านขายให้เขาอะบ้านอะ
บ้านเล็กใช่ไหมพี่
ใช่ใช่บ้านเล็กอะ แล้วก็ให้เขาได้ตีกันหน่อย น่าเบื่อเกิน อยู่กันรักกันที่ผายอะแล้วก็หาธุรกิจให้เขาทำอะ เฮ้ยว่าแต่มึงเอาบัตรแก๊งออกให้กูได้ปะกูอยากไปเป็นตำรวจอะมันติดบัตรแก๊งอะ
บัตรแก๊ง
ใช่
ถึงว่าอ้าวแล้วเขาไม่ให้แก๊งเข้าไปเป็นตำรวจเหรอครับ
ไม่มันแก๊งกูตีกันอยู่ไงแต่กูจะไปจับแก๊งแก๊งกูเนี่ย
ระหว่าง story ไม่ได้ครับ
อะไร
สามารถออกแก๊งได้ระหว่าง story ครับ
อะไรมึงเฮียอะไรสัตว์เด็กเส้นน่ะรู้จักไหมสัตว์ ไอ้เฮียนี่
ไปไปติดต่อหน้าถ้าจะเอาบัตรแก๊งออกต้องไปติดต่อตรงนู้น
ติดต่อพ่อมึงอะไอ้เฮีย
ต้องไปติดต่อข้างหน้าเขาอำนวยครับ
มึงดึงเนี่ยไอ้ควายเด็กเส้นน่ะมึงรู้จักเด็กเส้นไหมสัตว์
พี่พี่พี่สมครับ
ไอ้เฮียเด็กเป็นหัวหน้าดีซีไร้ประโยชน์ชิบหายเลย มีอะไรเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาพูดเลย
อ่า เหรียญเหรียญนี่คือรอพี่โนเนี่ยใช่ไหมเหรียญ story ครับพี่
เดี๋ยว story เดี๋ยวติดต่อลองลองลองคุยกับทีมงานก่อนลองดูกับทีซี
ไม่ใช่งานบอกว่ารอรอพี่โนผมเลยมาถามพี่อยู่แหละว่าติดต่อพี่ได้ไหมถ้าเหรียญ story อะครับ
อ๋อเขาต้องพี่โนเป็นคนจัดการใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เลยครับเพราะว่าผมถามถามมิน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 ว่าต้องรอพี่โนก็เลยมาถามพี่อีกทีหนึ่ง
เรื่องเหรียญ คุยกับพี่โนไว้ว่าไงอ่ะ
ไม่ไม่เหรียญเหรียญเหรียญจบ story อะครับปกติจะเป็นแบบเนี่ยครับปอกปอกดำแจกแจกอะครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยก่อน
ได้ได้ได้ครับ
ว่าปกติแจกเท่าไหร่
โอเคครับ
เฮ้ยแล้วไอ้บ้านพวกนี้มันยังอยู่ปะบ้านที่พวกกูเคยมีอ่ะมันจะมีคนเช่าอยู่ปะหรือว่าเขาออกไปหมดแล้ววะ
ยังยังมีอยู่ครับถ้ายังมีกรรมสิทธิ์อยู่สามารถไปติดต่อได้ที่เขาอำนวยเลยครับ
ใช่กูมีปะวะแป๊บนึงกูนึกก่อนของกูมีปะมึงจำได้ปะ
อืมไม่แน่ใจตอนนั้นเหมือนพี่จะขายหรือไม่ขายหรือให้ใครเช่าผมไม่แน่ใจพี่ลองไปถามอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
<coughs> จำไม่ได้ เจ็บคอใช่ไหม
หนึ่งปีแล้วจุนลุงงงแง
ค่าลงชุดครอบครัว
ของอะไรครับพี่
ชายหญิง ครอบครัวโอทีร้อย
ครอบครัวชายหญิงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เดทครอบครัวโอซีร้อย
ลง ลงลงอะไรมั่งเอ่ย
ลงฮูดลงฮูด
ฮูดชายหญิงเนาะโอเค
ครับลุง ใช่ใช่
เยสครอบครัวตีกันแปดคนเอาอุ้มสักสิบนาทีพอไหม น่าจะ work เนาะเวลาครอบครัวตีกันอะอุ้มสิบนาทีเอาไปหั่นศพปุ๊บไม่มีใครมาก็ตายเลยตอนนั้นอะ
ก็ก็ได้นะครับลุง
เดี๋ยวนะ
เอาไงอะพี่
อันนี้หกคน